สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้มาเจอกันที่สาขาพิษณุโลกนะครับเนาะ มีเมนูแซ่บๆ มาฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมคือเก่าครับ นี่ครับ ซี้นงัวครับ เอามาย่างนะครับ บ่ต้องเอียบต้องหยังเลยครับ ย่างใส่ไฟแฮงๆ เลยครับผม นี่เลยครับ เอาบ่ให้สุกหลายนะครับเด้อ เมนูนี้ครับ กะว่าได้กลิ่นหอมกริวจักหน่อยก็ปิ้นเลยครับผม เมนูนี้มีชื่อว่าพาเนื้อใส่บักแตงครับ นี่ครับ ย่างถิ่มไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องปรุง หรือว่าส่วนผสมอย่างอื่นครับผม นี่ครับ บักแตงครับ ซอยเฉียงๆ สิครับ เอาแบบบางๆ จักหน่อยนะครับเนาะ จั่งสิคนเข้ารสเข้าชาติง่ายครับ นี่เลยครับ ได้บักแตงแล้วก็มาเตรียมบักนาวไว้นะครับ เอามาซอยผักซะก่อนครับ บ่ซั้น คันซอยเนื้อก่อนเขียงเฮาสิเปื้อนนะครับ เอาผักมาซอยทีหลังมันสิมุ่นอุ้ยปุ้ยโพดครับ นี่ครับ ใบบักกูด หั่นฝอยใส่เข้าไปนำครับผม ในการเลยหอมๆ นะครับเนาะ นี่ครับ เนื้อเฮาก็ได้ที่แล้วครับ ประมาณนี้ครับผม เอาพอเป็นน้ำตกน้ำตก พอเฮิมๆ นะครับเนาะ ภาษากับแกล้มก็ว่าชมพูพาดบ่าแหละครับ นี่ครับ ข้างในมันยังเป็นสีชมพูละเรื่อละเรื่ออยู่นะครับเนาะ แบบนี้สิบ่ค่อยเหนียวครับ ได้กลิ่นหอมกริวจากการย่างในผิวนอกนำครับ นี่ หยำง่ายครับแบบนี้ คันมันสุกหลายมันสิเป็นแข็งๆ หยาบๆ นะครับเนาะ นี่เลยครับ มันเป็นเนื้อส่วนที่บ่มีมันแทรก นี่เลยครับ เนื้อๆ เน้นๆ เลยครับ สะโพกบวกดากเลยแหละครับนี่ นี่หั่นเป็นตอนสิบางๆ หน่อยนะครับเด้อ หยำง่ายครับ นี่เลยครับ ได้การครับ ยังฉ่ำๆ กันเลยทีเดียว เป็นดวงๆ วงๆ เลยครับนี่ แบบนี้แม่นเอาไปจ้ำแจ่วซื่อก็แซ่บครับ <laughs> แต่ว่าเมนูนี้มันเป็นพื้นฐานมาจากอีสานบ้านเฮาล่ะครับ สมัยแต่กี้ครัวหนึ่งเพิ่นนิยมมีลูกมีเต้าหลายคนนะ ก็สิเอาแต่เนื้อมาเฮ็ดเลย มันก็สิบ่อิ่มกัน มันก็เลยได้เอาผสมใส่บักแตงนำครับ เพื่อเพิ่มปริมาณครับ คล้ายๆ พวกอ่อมพวกหยังนี่แหละครับ ใส่ผักตื่มเข้าไปสิได้เพิ่มปริมาณนะครับ จั่งสิอิ่มกันนี่ครับ เบิ่งเนื้อเฮา โอ้ อย่างแจ่มเลยครับ ใส่บักแตงเพิ่มลงไปครับ มันก็สิได้ซอยให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นพร้อมนะครับ เนื้อมันก็เป็นแห้งๆ เนาะ ใส่บักแตงเข้าไปก็ได้ความเฟรชนะครับเนาะ นี่ครับ ปรุงใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ใส่บักนาวครับ คือจั่งปรุงลาบทั่วไปแหละครับผม เนี่ย มะนาวบีบสดเลยครับ เมนูนี้มีขายนะครับเด้อ ในทุกร้านทุกสาขาเลยครับ พาเนื้อใส่แตงครับผม นี่ อันนี้ก็คนโคเล่โคเล่ ผงชูรสละลายซะก่อนครับ ผงชูรสนี่บ่มีรสชาติในโตเด้ แต่ว่าเป็นเฮ็ดให้เฮา ลิ้นเฮารับรสชาติอื่นได้ชัดเจนขึ้นครับ ต้องให้ลาวละลายซะก่อนครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ เข้ากันดีแล้ว ละลายดีแล้ว ใส่พริกป่นข้าวคั่วลงไปครับ จัดๆ แหน่จักหน่อยครับผม คันบ่อยากได้เนื้อส่วนนี้ อยากได้ส่วนอื่นก็เลือกได้เด้อครับท่านผู้ชม เอาลิ้นก็ได้ครับ เอาเสือร้องไห้ เอานอกก็ได้ครับ ได้เบิดเลยครับ มีหลายส่วนครับ เลือกได้ครับ เป็นโคเล่โคเล่โคเล่เข้ากันครับ โอ้ จังหวะนี้หอมทวนๆ เลยครับ พริกป่นข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ หอมๆ เนาะ โอ้ ได้การขนาดเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่หอมจักหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลายครับผม เพราะมีผักแล้ว มีบักแตงอยู่ในโตแล้วครับ ใส่พอเป็นสีเป็นสัน เป็นกลิ่นอายจักหน่อยครับ นี่ครับ ได้การเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับผม สำหรับสาขาพิษณุโลกนะครับเนาะ ตั้งอยู่ถนนสิงหวัฒน์เด้อครับเด้อ อยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละครับกับเซ็นทรัลนะครับ เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 1 กิโลครับ ทางสิออกไปสุโขทัยเนาะครับ เปิดให้บริการ 10 โมงจนฮอด 4 ทุ่ม ทุกมื้อครับ บ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อ เมนูนี้ก็มีในทุกร้านทุกสาขาเด้อครับเด้อ ทั้งอุดร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบล ชลบุรี กรุงเทพฯ ครับผม ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้นะครับ เมนูแซ่บๆ พล่าเนื้อครับ นี่ครับ กินกับใบมะกรูดทอด พริกทอดเนี่ย โอ้ เข้ากันดีแท้ๆ ครับผม นี่ครับ นอกไปจากเมนูเนื้อก็มีอีกหลายอย่างนะครับเด้อ หมู เห็ด เป็ด ไก่ ไก่บ้าน ไก่งวง ห่านก็มีครับผม ปลาแม่น้ำหลากหลายครับ แม่นแท้พิษณุโลกนี่ โอ้ ปลาแม่น้ำหลาย เดี๋ยวคลิปต่อไปสิลงเมนูเกี่ยวกับปลาแม่น้ำสู่เบิ่งนะครับเด้อ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ